วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางที่หลายคนต้องร้องว้าว เพราะนี่คือรถไฟตู้นอนปรับอากาศชั้น สอง รุ่นใหม่ของ SRT ปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีการเปิดให้บริการมา และบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่เหมือนยกประสบการณ์โรงแรมขนาดย่อมขึ้นมาติดตั้งบนรางเหล็กแบบเต็มรูปแบบ ทุกอย่างถูกปรับปรุงให้สดใหม่หรูขึ้นสบายขึ้นและทันสมัยแบบที่หลายคนไม่คิดว่ารถไฟไทยจะไปถึงจุดนี้ได้ วันนี้เราได้นั่งจริงนอนจริงสัมผัสทุกมุมตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นขบวนจนถึงปลายทาง และเราจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดทุกวินาทีว่ามันคุ้มค่าขนาดไหน และเปลี่ยนภาพจำของรถไฟไทยไปยังไงบ้าง ตั้งแต่เดินเข้าสถานีก็เหมือนโดนดึงเข้าไปในบรรยากาศใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังของยุคอนาคต เพราะตอนนี้ SRT ได้ยกระดับบริการสถานีหลายแห่งให้รองรับรถไฟรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ทั้งในเรื่องของความสะอาดแสงไฟและระบบต่างๆที่ทำให้บรรยากาศของการเดินทางดูพรีเมียมขึ้นแบบเห็นได้ชัด พนักงานให้บริการอย่างสุภาพพร้อมแนะนำทุกขั้นตอนตั้งแต่เช็คอิน ตรวจตั๋วไปจนถึงการเดินไปยังโบกี้ของตัวเอง ความรู้สึกแรกตอนเดินมาถึงหน้าตู้รถไฟคือความประทับใจแบบไม่ต้องคิด เพราะดีไซน์ใหม่ของตู้นอนชั้นสองถูกทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน โทนสีเรียบเทาเงินน้ำเงินตัดกับไฟเลดที่ติดไว้ทั่วขบวนดูหรูแบบไม่โอเวอร์เกินไป มีทั้งระบบประตูอัตโนมัติและหน้าต่างบานใหญ่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังจะขึ้นรถไฟในต่างประเทศ แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือมันยังคงความเป็นรถไฟไทยที่อบอุ่นและเป็นมิตรอยู่ในทุก detail เมื่อก้าวเข้ามาในโบกี้ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คืออากาศเย็นกำลังดีและกลิ่นใหม่ๆของวัสดุที่เพิ่งติดตั้งทุกอย่างดูสะอาดสดและเป็นระบบมากขึ้น ไฟสว่างแบบนุ่มตาระบบไฟเลดถูกปรับให้มี สาม โหมดทั้งแสงขาวแสงอบอุ่นและโหมดพักผ่อนตอนกลางคืนซึ่งช่วยให้ตู้โดยสารดูปลอดโปร่งกว่ารุ่นเดิมมาก บริเวณที่นั่งเตียงชั้น สอง ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเบาะนั่งมีขนาดใหญ่ขึ้นแผ่นรองหลังนิ่มขึ้นแถมยังมีพื้นที่ให้วางขาสบายขึ้นกว่าเดิม ม่านส่วนตัวก็ถูกเปลี่ยนเป็นแบบหนา กันแสงแอร์และกันเสียงได้ดีขึ้นทำให้เวลานอนจะรู้สึกเป็นส่วนตัวมากกว่าเดิมหลายเท่า แม้จะเป็นชั้นสองแต่ความเป็นส่วนตัวและความสบายไม่แพ้ชั้นหนึ่งมากนัก ช่องเก็บสัมภาระด้านบนทำใหญ่ขึ้น ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้จริง ไม่ต้องงัดไม่ต้องดันเหมือนเมื่อก่อนและยังมีล็อกกันล้มเพื่อความปลอดภัย เวลารถไฟเบรกหรือเข้าโค้งก็ไม่ต้องกลัวของตกลงมาใส่ผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีปลั๊กไฟและพอร์ต ยู เอส บี ติดมาทุกเตียง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยเพราะตอนนี้สามารถชาร์จมือถือแท็บเล็ตหรือ power bank ได้พร้อมกันแบบไม่ต้อง dual ปลั๊กกับเพื่อนร่วมทางเหมือนเมื่อก่อน ความพิเศษอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตู้นอนรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้เหนือกว่าเดิมคือระบบควบคุมอุณหภูมิที่เสถียรมาก ไม่มีความรู้สึกเย็นเกินไปหรือหนาวจนต้องขอผ้าห่มเพิ่มเหมือนที่หลายคนเคยเจอในอดีต อากาศภายในรถไฟถูกควบคุมให้พอดีต่อการนั่งและการนอน และที่สำคัญคือมีระบบฟอกอากาศใหม่ที่ช่วยลดกลิ่นและฝุ่นภายในโบกี้ได้อย่างดี หลังจากนั่งสักพักพนักงานก็เดินผ่านมาแนะนำบริการต่างๆ รวมถึงเวลาเปลี่ยนโหมดที่นั่งให้เป็นเตียงสำหรับพักผ่อนตอนกลางคืน ซึ่งพนักงานทำได้อย่างรวดเร็วและเป็นมืออาชีพ เตียงชั้นสองเมื่อกางออกแล้วนอนสบายกว่าที่คิดมาก ที่นอนมีความหนาเพิ่มขึ้นผ้านวมใหม่ที่ให้ความอบอุ่นในระดับพอดี หมอนนิ่มและแน่นกำลังดีปูเตียงเรียบร้อยสะอาดจนรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมขนาดย่อมบนรางจริงๆ ในระหว่างการเดินทางเสียงรบกวนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะมีการติดตั้งวัสดุซับเสียงรุ่นใหม่ ทำให้ตอนนอนกลางคืนรู้สึกเงียบสงบขึ้น สามารถหลับลึกได้ดีแม้รถไฟจะวิ่งด้วยความเร็วที่สูงกว่าเดิม ยิ่งถ้านอนชั้นสองก็จะได้ความเพลินเวลาแอบเปิดม่านครึ่งหนึ่งแล้วมองไฟจากบ้านเรือนข้างทางผ่านไปเรื่อยๆเป็นความโรแมนติกแบบที่รถไฟเท่านั้นที่ให้ได้ ทางเดินระหว่างโบกี้กว้างขึ้นและมีไฟนำทางติดอยู่ตามพื้นเพื่อให้ผู้โดยสารเดินไปห้องน้ำหรือไปตู้เสบียงตอนกลางคืนได้ง่ายขึ้น ห้องน้ำก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมด ความสะอาดดีขึ้นวัสดุใหม่ดูสว่างกว่าเดิมมีกลิ่นหอมอ่อนๆและที่สำคัญคือระบบกดน้ำและระบบระบายอากาศถูกทำใหม่ให้ใช้งานได้ดีขึ้นมาก พอถึงช่วงค่ำเราเดินไปที่ตู้เสบียงซึ่งได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ที่สุดเช่นกันโต๊ะนั่งสะอาดนั่งสบายมีปลั๊กให้ชาร์จไฟเหมือนคาเฟ่บนรถไฟ เมนูได้รับการปรับใหม่มีทั้งอาหารไทยยอดนิยม อาหารตามสั่งแบบเสิร์ฟร้อนรวมถึงของหวานเครื่องดื่มและมุมชากาแฟที่ดูหรูขึ้นมากอาหารเสิร์ฟร้อนในจานใหม่น่ากินและรสชาติค่อนข้างดีกว่าที่คาด อาจไม่ถึงขั้นภัตตาคารแต่ถือว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว หลังจากอิ่มแล้วกลับไปที่เตียงก็เป็นเวลาพักผ่อนเต็มรูปแบบไฟในโบกี้เปลี่ยนเป็นโทนอุ่นแบบสลัวสลัวทำให้บรรยากาศเหมาะแก่การหลับมากขึ้น การเคลื่อนไหวของรถไฟก็ลื่นกว่าที่คิด ไม่มีอาการสะดุ้งแรงหรือกระแทกเหมือนบางรุ่นที่ผ่านมา นอนหลับได้ยาวจนถึงเช้าแบบไม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่บนรถไฟด้วยซ้ำ พอตื่นเช้าพนักงานก็เดินมาบริการปลุกเบาๆพร้อมนำเบาะกลับสู่โหมดนั่งเหมือนเดิมอย่างคล่องแคล่ว หน้าต่างบานใหญ่ทำให้ได้เห็นวิวเช้าแบบเต็มตา ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาภูเขาหรือแสงตะวันที่ค่อยๆลอยขึ้นเหนือขอบฟ้าทำให้เช้าวันใหม่ของการเดินทางรู้สึกดีและสดชื่นมาก ก่อนถึงปลายทางรถไฟค่อยๆลดความเร็วและประกาศเตรียมตัวลง เสียงประกาศชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ระบบเสียงได้รับการปรับจูนใหม่ให้ฟังง่าย ภาษาไทยอังกฤษและจีนครบตามมาตรฐานสากลผู้โดยสารพร้อมเก็บของและเดินลงจากรถไฟด้วยรอยยิ้ม ประสบการณ์ครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นก้าวสำคัญของ SRT ที่ทำให้รถไฟไทยเทียบชั้นรถไฟในหลายประเทศได้แบบไม่เคอะเขิน รถไฟตู้นอนปรับอากาศชั้น สอง ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่การปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นการยกระดับทั้งระบบตั้งแต่ความสะอาดความสบายความเงียบความปลอดภัยไปจนถึงบริการของพนักงานที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ใครที่เคยคิดว่าต้องนั่งแต่ชั้นหนึ่งถึงจะสบายบอกเลยว่าตอนนี้ชั้นสองคือความคุ้มค่าที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก เพราะราคายังเข้าถึงได้เหมือนเดิม แต่ประสบการณ์คืออีกระดับหนึ่งแบบสัมผัสได้จริง สำหรับใครที่กำลังคิดจะลองนั่งรถไฟตู้นอนในปีนี้ แนะนำเลยว่าต้องลองด้วยตัวเองคุณจะได้เห็นว่ารถไฟไทยเปลี่ยนไปมากแค่ไหน และอาจจะตกหลุมรักการเดินทางช้าๆแบบอบอุ่นบนรางเหล็กที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และบรรยากาศสบายๆจนอยากกลับมานั่งอีกครั้งแน่นอน